เรามีป้ายระวังม้าเป็นของตัวเองด้วยนะ เพราะบางทีเราก็เอาม้าไปผูกข้างๆเพื่อให้กินหญ้าค่ะ แต่ถนนเส้นนี้ไม่ใช่เส้นเมนนะคะ ชมภาพสวยๆค่ะ กับการฝึกม้าวิ่งเป็นวงกลมนะคะ ม้าตัวนี้ชื่อพี่กบค่ะ เป็นม้าตัวผู้ของฟาร์มเราตอนนี้ตัดไข่ไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้ที่มันจิตใจไม่วอกแวกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสามารถขี่ได้ค่ะ เราน่าจะฝึกมาให้สามารถขี่ได้ของซันฟาร์มนี้ประมาณ3ตัว มีพี่กบชายสี่และ5ห่วงค่ะ แต่5ห่วงยังไม่เริ่มเลย สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นการวิ่งนะคะของ พ่อม้าของฟาร์มเราอีกหนึ่งตัวค่ะ ชื่อพี่กบค่ะ น้องตัวนี้เคยไปโรงเรียนอนุบาลมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะวิ่ง step ได้ 2-3 step เลยนะคะ แล้วก็เอาอานลงและขี่ได้ค่ะ พี่กบ สู้ๆพี่กบ พี่แจ๊ค กบก็วิ่งวนขวาและวนซ้ายได้เหมือนกันนะคะ กบเก่ง เดี๋ยวให้พี่ไหวขี่ให้ดู <laughs> วู้ พ่อหยุดหยุดวิ่งอีกด้านหนึ่งหยุดหยุดพี่กบหยุด หยุดหยุด stop หยุด หยุดได้แล้วพี่กบหยุด หยุด หยุด เบาหยุดหยุด เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ คือข้อดีของขุมฝรั่งนะ จะให้น้องม้าวิ่งวนซ้ายวนขวาง่ายเลยชอบชอบค่ะ ติดใจค่ะ ก่อนหน้านี้ใช้ขุมไม้สไตล์ทำเองนะคะ แล้วเราก็มีขายด้วยคู่ละ150ค่ะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะ แต่ตอนนี้หันมาใช้ขุมฝรั่งเพราะเนื่องจากว่าเขาเอามาลดราคาก็ลองซื้อมาใช้ดู ตอนแรกกะไม่กล้าใช้เพราะกลัวทรงม้าฝรั่งกับม้าไทยลูกผสมไม่พอกันนะคะโอเค แต่ก็มา adapt นิดนึงก็สามารถใช้ได้ค่ะ อ่ะ นี่ stop ซ้ายขวาเองได้ด้วยเก่งจริงๆ ชมภาพสวยๆค่ะ กับการฝึกม้าวิ่งเป็นวงกลมนะคะ ม้าตัวนี้ชื่อพี่กบค่ะ เป็นม้าตัวผู้ของฟาร์มเราตอนนี้ตัดไข่ไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้ที่มันจิตใจไม่วอกแวกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสามารถขี่ได้ค่ะ เราน่าจะฝึกมาให้สามารถขี่ได้ของซันฟาร์มนี้ประมาณ3ตัว มีพี่กบชายสี่และ5ห่วงค่ะ แต่5ห่วงยังไม่เริ่มเลย อันนี้เป็นแผลกัดกับพี่บรรหาร ใช่ไหม หรอที่มันกัดไข่ นี่มีแผนที่ฮอกไกโดอยู่ โอ้ตัวร้อนเลย พี่กบเก่งมากค่ะ พี่กบ พี่กบคนเก่ง พี่กบ โอ้ สะโพกอุบอุบ กล้ามเนื้ออึบอึบ ลูกรักของพี่ไหวอีกหนึ่งตัว โอเคค่ะ วิ่งพอได้เหงื่อนิดนึง ก็ อาบน้ำเย็นๆ พี่ไหวช่วยล้างช้างน้อยซะแล้ว พี่กบคนสุดหล่อ พี่กบคนเก่ง พี่กบสีสวย